ใครถามถึงงานภาพยนตร์กำกับร่วมเรื่องแรก The Stone พระแท้คนเก๊นะคะที่แม้จะลาจอเงินไปแล้ว แต่ก็ยังทำให้ผู้กำกับหนุ่มเป้อารักษ์ยื่นอกภูมิใจไม่หยุดค่ะ ล่าสุดยิ่งตอกย้ำกระแสความแรงนะคะ เมื่อตัวหนังถูกนำเข้าไปฉายในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเจ้าดัง ก็สามารถขึ้นอันดับหนึ่งในไทยและเวียดนามค่ะ กลายเป็นคนเบื้องหลังเต็มตัวเลยนะคะ งานนี้ก็เลยได้มาเป็นตัวแทนคนทำภาพยนตร์ไทยค่ะ ร่วมงานเปิดตัวนะคะงาน Bangkok International Film Festival สองพันยี่สิบห้า ที่กลับมาในรอบ สิบหก ปีค่ะ การได้เห็นเทศกาลหนังกลับมาอีกครั้งหลังหางหายไปนะคะมากกว่า สิบ ปีทำให้เป้อารักษ์ค่ะ ย้อนนึกถึงบรรยากาศเดิมเลยที่เคยจัดมาแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของเทศกาลนะคะ เพราะตัวเองเนี่ยก็ได้ไปตามเทศกาลภาพยนตร์ในหลายประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกา อิตาลี และมาเลเซียค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกให้กับคนทำหนังส่วนงานภาพยนตร์เรื่องต่อไปนะคะ ผู้กำกับหนุ่มเผยว่ายังจับมือกับผู้กำกับคนเดิมบีวุฒิพงษ์ไว้แน่นเลยค่ะ เพราะตอนนี้เข้าขากันแล้ว ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรยังคงต้องรอโอกาสก่อนค่ะ
คือผมกับคุณบีวุฒิพงษ์เนี่ยน่าจะเป็น หยินหยางที่ค่อนข้างเข้ากันแล้วครับผมก็คิดว่าผมไม่มีเขาผมก็คงทำไม่ได้แบบนี้แน่นอนเขาไม่มีผมก็เช่นกันก็เลยคิดว่าเรายังจะ team up กันไปอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าถึงไม่ทำหนังก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็เลย ก็ไม่ต้องแยกกันน่าจะอุ่นใจกว่าครับ
นอกจากงานด้านภาพยนตร์แล้วนะคะหนุ่มเป้ยังไม่ทิ้งนะคะสำหรับเส้นทางดนตรีค่ะ หลังซิงเกิลฮิตเมื่อกว่า สิบสอง ปีก่อนเพลงไก่แล้วก็มาเลมาเลมาเลเนี่ยนะคะกลับมาเป็นที่รู้จักในช่วงนี้อีกครั้ง เพราะว่ามีเด็กรุ่นใหม่ Gen Z เขามาร้องให้ฟังค่ะ เป้เผยว่ากำลังเตรียมทำเพลงใหม่นะคะแถมครั้งนี้ตั้งใจทำเพลงมากๆเลย เพราะเป็นการกลับมาในรอบปีครึ่งค่ะ
เพลง ไก่ก็ปังเหมือนกันนะ แต่ว่ากดเข้าไปใน YouTube สิบสอง ปีที่แล้ว
เหมือนมันกลับมามันกลับมาอีกครั้ง
ครับก็เป็นเกียรติมากๆครับเป็นเกียรติมากๆที่ว่าไก่กับมาเลเนี่ยได้กลับมาให้สู่น้องๆ Gen Z แล้วก็ Gen Alpha ได้ฟังกันนะฮะบางคนเป็น Alpha นะ มาร้องให้ผมฟังที่ตัวเท่าเอวนะฮะ อ่าแล้วก็ ก็เป็น เป็นเกียรติมากๆครับแต่ว่ามีเพลงใหม่แน่นอนครับห่างเยอะมากครับเพราะว่าเพราะว่าหายตัวไปทำหนังเหมือนกับว่าเหมือนปิดเทอมเลยครับ คือหายตัวไปอยู่กับภาพยนตร์อย่างเดียวตอนนี้กลับมาแล้วครับแล้วก็ค่อยๆทำอยู่ครับก็อัลบั้มเดิมนะครับ
ก็มีคนถามถึงเหมือนกันนะคะจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่กับเขาหรือเปล่า เป้อารักษ์บอกว่ายังไม่มีแผนนะคะ ขอเริ่มต้นจากการเล่นโชว์เล็กๆ หลายๆครั้งก็เป็นเรื่องของความถี่ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็ดีใจแล้วนะคะ
Master classes conducted by leading.